กระเ o ราไหมคนกระเพรากระเพรามูกระเพราหมูไปอาหารจานเดียวนะคะวันนี้ใส่พริกเมไหคนอั h ใค Who led them? Thank you, all looks fantastic. We'll see how it tastes. Okay. Hello, Swadika, back England. Swadika, Boussa, Khan. Yay! Oh, working again. i never stop. I'm sitting next to oh, I what you. I'll yeah. put hairs on your chest. สวัสดีค่ะเราดีจากฝั่งอังกฤษนะคะพี่น้องค่ะโอเคหวังว่าทุกคนจะสบายดีได้พี่น้องเดนอะวันนี้พาพ่อมาให้กินผัดกะเพราค่ะเป็นวันเสาร์เหมือนเดิมแล้วค่ะกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาวยูมีนไข่ดาววะมีไข่ดาว egg ฟ oh, yeah. รายเอ็กกี้ฮะแล้วเรามีไอ้สตาร์เตอร์ค่ะเรือจากเมื่อคืนนี้ขนมปังหน้าหมูจ้ะขนมปังหน้าหมู like with อืมไม่นีไม่กินกับคอรันเดอร์เลยน้องมีก็กินเหมือนกันค่ะผลไม้ก็มีตามเห็นอยแ่แหละพี่น้องนี่แหละเป็นยังไงบ้างไหมเค่อแซ่บบอไหมเคข่อ hmm? How you think well, What do you think Lemon juice. Not lemon juice. Lemongrass. <laughs> oh, lemon grass, no. What's in it? I can taste something else. Basil. Basil. Yeah, basil. Basil, basil. Basil. Quite nice, is that basil, is it? Yeah. Nice a meal. Flowery taste to it. Yeah. Try it out my like Ooh. Ooh. <laughs> you say that to school, to Mrs. Walton? No, I don't have tomato sauce in school. ใส่พริกแค่สองลูกเล็กๆจ้าสองแา่ก็เลยต้องใส่พริกผงอีกเพราะใส่ไม่เผ็ดพี่นองถ้าบอกเผ็ดบอกสวงอย่าถ้าไม่เผ็ดใจก็หมายถึงเผ็ดนิดนึงก็ยังดีของพ่อไม้เขาไม่เผ็ดเลยกับน้องเมลีก็กินเหมือนกันเมลีลองดูสิลูกลองลอง,ลอ,งอ๋อ <laughs> เดี๋ยวลองหมูดูสิลูกโอ้ยก,กินดีๆจ้ะกินดีๆนะคะคนจริง yeah, <good. S 3> After t s p i d e b m Wow, you yeah. can have one of these, Malay. I already tried some. They're all karenda. I don't like karenda. Try this stir-fried beef. A bit yummy. A bit yummy. Really yummy. How is it, it, it son? Is it spicy? Malay is good at eating spicy food. Here, take this, son. <laughs> ตอนนั้นเมย์เลยังกินอันนั้นเลยลูกกินอะไรนะกินมามา่าเผ็ดกับแม่ก,ก,มกินกินลูกนี่กะเพราเลยนะเสีบอร่อยเผ็ดนิดนึงก็ไม่เป็นไรเก่งเก่งเป็นบีนเฉยๆบีน มือหนูโดนอันไหนมือหนูโดนซอสอ่ะข้างนี้นี่ไงแบบ like this kitchen hot bit hot bit oi bit anybody want a drink no thank you แค่สองไอ้ลูกเนี้ยค่ะพริกสองลูกพริกสองไว้นี้ลูกนี้เดียวเนี้ยค่ะนี่แหละ I was born in the east of time ยายสวยได้แล้วยายสวยแม่สายแม่แม่ของแม่สาย mm hmm. เป็นเป็นยายของเมลีใช่ไหมลูกยายก็คือใครคะก็หมออืมนั่นแหละเป็นญายิก็เป็นยายของหนูเมลียายมเมลีไปอยู่บนสวนรรค์แล้วนะลูกเฮเวนใช่ไหมเฮเวนเอเวอร์ว <Heaven. S 1> mm ันส์อืมอย่าสักพักนะยะมุกไก้หนอน I can <All right. S 1> eat more than that. I can eat more than that, Daddy. More than what? On your plate. What do you want me all on my plate o r มันแ่กินง่ายๆจะพี่น้องอาหารจานเดียวส่วนใหญ่เนาะกินง่ายๆสบายๆจ้า จ้ i น้องมีดิโก้ครั้งแรกเลยที่กินผัดกะเพรา The first time I was baby a tried it. The first time mummy cook it for me. u a s t egg bit. อยากกินกะเพราอีกหนอืมเก่งไม่ได้กินเผ็ดได้เก่งมากเลย you want to hear some more kapow? Yeah. Smaller that. For you, you, you ditty ditty ditty. <laughs> for my dad. That means, do you blame dad, me? That means my daddy fart. But I'm Michael It wasn't me. It was, it was daddy. You. It was actually daddy. <laughs> that was a very big fart and went. Pfft. Well, maybe what? not <laughs> want oh, yes. you? move everything. Mm, ไม่นี่โทษดดดีใช่ไหมไม่เา no, actually did it เาไปี้อทำแบบนั oh, น้นอเก่งมากเลย่อยู่ม่ีด h b o o d เ Thai people they like more spicy แบบดไ just two chili อถึงบนอมมนี่ฮเดี๋ยวแม่ดูให้ Why? b e c a u t e d over on Friday remember? ช่วงนี้ไม่ได้ไปีที่ไหนคะ่ะล็อกดาวก็ทําอาหารไทยกินแล้วก็ไทยความบันเทิงพ่อใหม่อาจารย์ดาวเรียเสียงอะไรเลยนี่พ่อใหม่อเดินอันนี้เป็นแบบว่าพี่น้องค่ะ <c oughs> ถ้าเป็นที่อังกฤษเขาจะไม่ถือกันนะคะเรื่องนี้เขาจะแบบว่าเป็นเรื่องตลกกันนะจ <laughs> ๊ะเนอะแจไม่มตัดออกแต่ใ <laughs> จได้ยินทุกอย่าง เดี๋ยวจะตลกก็เจเอหัวเราะในเรื่องนี้กันเนาะแต่บ้านเราบางคนก็จะถือว,ว่าไม่สุภาพไี่สินะแต่ว่าที่นี่เขาเขาไม่เป็นไรจ้ะส่วนใหญ่สังคมที่ยังกฤษก็สังคมครอบครัวจ้ะหมายถึงว่าส่วนใหญ่ก็อยู่พ่อแม่ลูกนะจ้ะเนาะ ใครมีครอบครัวก็อยู่เฉพาะกันกับครอบครัวเนาะทีนี้มีสังสรรค์กันบ้างแต่ว่าไม่บ่อยจ้ะล้วก็การกินข้าวการกินอะไรเนี่จะไม่ค่อยได้ไปกินด้วยกันบ่อยนอกจากเนาะถ้าไม่มีงานเลี้ยงหรืออะไรก็จะไม่ไม่ได้ไปกินแบบว่าไม่ได้เชิญกันไปกินข้าวบ่อยๆที่บ้านประมาณนี้เนาะจะไม่ได้เป็นแบบนั้นส่วนใหญ่ก็ไปเยี่ยมกันดื่มชากาแฟคุยกันประมาณนี้จ้ะที่อังกฤษเนาะ Hey, มันเป็นประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละที่เน,นานอจจะเนาะไม่มีที่ไหนผิดที่ไหนถูกจก้ะก็คือ,อแล้วแต่ใครเขาเคยทำแบบไหนเขาก็ทำแบบนั้น,ก,นกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะจ๊ะ h e ้ big daddy He's dizzy daddy ซี่ดั๊ coming a e r i e you eat your dizzy meal ข i างบน o ี้อ z ก่อนไม่กินกับพ่อจายทุกวันอาทิตย์ <c oughs> ที่เห็น จะเป็นแบบนี้จ้ะก็คือให้ชวนย่ามาอยู่เลยตอนนี้ย่าเขายังเขาไม่อยากมาจ้ะเนาะใครที่ดูย่าบ่อยๆก็จะรู้ว่าคำตอบของย่าก็คือยังไม่อยากมายังไม่มาในช่วงที่เขายังช่วยเหลือตัวเองได้เขาก็จะเขาก็จะอยู่คนเดียวก่อนนอกจากที่จะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่อยค่อยหาแนวทางว่าจะทํายังไงคืออยู่กับลูกหรือจะจ้างคนไปอยู่ด้วยหรือเขาจะอยู่บ้านพักคนชราเขาแล้วแต่เขาประมาณนี้เนาะ มันจะเป็นแบบนี้ประเพณีบ้านเขาถ้าเกแต่ว่าเขาก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะนะจ่ายเดินขึ้นเดินลงบ้านได้อ่าทําอาหารกินได้จริงินะจาน่าเนาะเขาก็อยู่คนเดียวก็ได้จริงช่วงวักเกสีณอยู่แบบ,บ,บเงียบๆเนาะมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเป็นบางครั้งลูกหลานก็ไปเยี่ยมบางครั้งวันนี้เราก็จะไปหาบ้านไปหาญาตินะลูกเนาะใช่ไหมนี่ดาอือันนี้ที่เห็น่ามากินข้าวกับพวกทายบ่อยๆนคือ ส่วนใหญ่จะเห็นเฉพาะส่วนใหญ่หมายถึงว่าส่วนใหญ่จะไม่เป็นแบบนี้เนาะย่าก็คือแบบแม่สามีจะไม่ได้มากินข้าวที่บ้านลูกสะใภ้บ่อยๆแบบนี้เนี่ยจ้ะถ้าเป็นปกติของที่นี่แล้วเนาะที่นี่เขาจะไม่มากินด้วยกันเลยก็คือนานเนาะจ้ะพรุ่งนี้ย่ามาอืมพรุ่งนี้ย่ามาใช่ไหมลูกพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้พรุ่งพอทานเนี่ยพรุง่รงนี้คือคืออะไรดูภาษาอังกฤษ tomorrow อะไรลากสูงฟังพี่เนาะ banana ถ้าถ้าคนที่นี่เขาเขาไอ้เพื่อนชาเนี่ยเขาเห็นย่ามาบ่อยๆเขาเขายังถามเลยว่าเธอเธอทำได้ยังไงประมาณนี้เลาะจ้ะคือนั่นเพรไม้มันไม่ใช่ได้ไป้ได้่เสร็จเพไมจดดนะจดก้อนนี้เยี่ยวไม่ไม่ไม่ใช่ปกติของเขานะคะปกติของเขาก็จะมากินด้วยกันอยู่นานๆาทีสินะ รือไม่ก็นัดกันไปกินข้าวร้านที่ร้านนานๆที่ไม่ได้เจอกันบ่อยทุกอาทิตย์ขนาดนี้นะเพื่อนสายจนบอกว่าเพื่อนทำได้ยังไงเนาะถ้าเป็นฉันฉันทำไม่ได้นะอยู่กับแม่สามีแบบนี้เขาประมาณนี้เนาะมันมันแตกต่างกันนะจ๊ะของสายก็ไม่เป็นไรยิ่งมีเพื่อนคุยเนาะยิ่งอยากให้ย่ามาอยู่ด้วยจะได้มีเพื่อนคุยมีเพื่อนทำนั่นทำนี่แต่ที่นี่ที่นี่ไม่ใช่นะจะรู้รู้นิ่งแมนแบบไหนลูก Nee. Do you mean running girl? Oh. so <laughs> your knees need to go. Yeah. And this is how your arms need to go. Oh, how <laughs> a little look? Running Burke. <laughs> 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 Very good, Mary. Very good, darling. นั่นแหละเนาะพี่น้องก็ถ่ายชีวิตครอบครัวง่ายๆของสายมาดูเลยจ้ะมาฝากกันช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปไหนก็เลยถ่ายทำอาหารง่ายๆกินกันก็ถ่ายมาฝากนละจ้ะน้องเลยไม่ใครคิดถึงโบอินประมาณหยดอยูนี่ฉันก็ได้รับการรักษา Yeah, oh ใช่แล้วพีมันไม่ชอบกินของหวานคนที่นี่ข้าวเที่ยงเสร็จก็จะเป็นพุดดิ้งก็คือของหวานอะไรก็ได้ใครก็เลยเลือกเป็นโยเกิร์ตให้เขาแบบน้ำตาลน้อยนะค่ะแล้วก็โลแฟติงมันจะดีกว,กว่ากินดีกว่ากินแบบเค้กกินอ่า ไรพุดดิง้งบ่อยๆก็คือหมายถึงว่าเขา้เขาเข้าเหนียวมูนเข้าเหนียวมูนของเขาเขา๋เข้าเหนียวเปียกไหมของเขาหน่งก็คือกินได้อยู่แต่ว่านานๆทีตัวนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ใ่จะเลือกเป็นโยเกิร์ตให้เขาน้องนั่นแหละพี่น้องคะกินหมดเกลี้ยงเพราะไมน้องไม่ลีกินไอ้ไข่เกลี้ยงกับข้าวแต่ว่าเหลืออย่างก็ไม่ดีกะเพราหมูนิดหน่อยนะ่ะกินไม่เยอะคือลองไปเรื่อยๆนะไม่ลีเนาะน้องม,องม,องมีลองก็ถือว่าเก่งแล้วมันเผ็ดแล้วลูก ไม่ไมพี่น,นี่ไม่เผ็ดไม่ไมายถึงนั่นหรอกแล้เเวเข้าหมูหนึ่งเผ็ดนะเี๋ยว่าทอดเอาไงเอาหมูสับใส่ข้างหน้ามาแล้วก็เอาไปทอดโอเคค่ะพี่น้องเนาะนี่นะชีวิตเรียบง่าย <c oughs> ของคนไกลบ้านอังกฤษจ้ะกินข้าวสเสร็จก็นั่ง เล่นดูทีวีกันค่ะตามภาษาพ่อแม่ลูกนอกในวันเสาร์จ้าถ้าเป็นอากาศดีๆเราก็มากันไปเดินเล่นไปเดินออกกําลังกายเน้ะไม่ดีแต่ฝนตกวันนี้ก็ไม่ได้ไปไหนฝากกดไลค์กดแชร์พูดดูซิไม่ดีกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย